ก็เดี๋ยวไม่แน่วันนี้เราอาจจะสามารถเกริ่นได้ผ่านทาง ไอ จี ของพวกเรา
ครับ
ทั้งสองคนครับ
จะเป็นกระแสฮือฮาเหมือนคอนคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วเปล่า
อืม
กระแสฮือฮาคือ
เขาบอกเป็นอาถรรพ์อะไร
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ที่แบบว่าคนไม่คาด
เซอร์ไพรส์
เอ่อ
เฮ้ย
ไม่
เยอะมากเลยใช่ไหมเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
มันก็เราคิดว่าจะเราคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนคนดูจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ๋อ เซอร์ไพรส์ดิ
เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับผม
ครับ
ส่วนพี่บีมนะคะมีความพร้อมขนาดไหนครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็จริงๆก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เหลือเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอย่างที่แดนบอกครับ แล้วเราก็คงจะ พอตอนเข้า Impact ก็คงจะแบบมีการซ้อมใหญ่อะไรกันอีกทีนึงครับ
เรียกว่าร่างกายตอนนี้ก็พร้อมทั้งสองคนนะคะ
พร้อมครับ โอ้ย โอ้
หอบเลยอะ
แหม
แต่พร้อมคราวที่แล้ว
ครับ
คราวที่แล้วก็พร้อม
เฮ้ยอย่าพูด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 อย่างนั้น
คราวแล้วคราวแล้วก็พร้อม
ไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้ก็พร้อมเท่ากันนะเท่ากัน
คาดหวังกับคนดูยังไงบ้างคะว่าคนดูจะเต็มฮอลล์เหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่ายังไง
คือผมรู้สึกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตที่เรามีเพลงเต้นค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็อยากให้มันเป็นช่วงแบบ จะเข้าเมษาหน้าร้อนเป็นช่วงใกล้ๆสงกรานต์ด้วยมันเป็นเทศกาลสนุกสนานของคนคนไทยนะครับผมก็เลยอยากจะเอาดึงความรู้สึกแบบนั้นมาใช้ในคอนเสิร์ตว่าอยากให้คนเข้ามาแล้วก็ปลดปล่อยได้สนุกกันได้ได้เต้นกัน ก็มีเพลงเร็วค่อนข้างเยอะ มีแบบมีอะไรสนุกสนุกเล่นในในคอนเสิร์ตด้วยนะครับอืมประมาณนี้ครับ
มี guest เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อีกไม่มา
อันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายเลยไหมครับระหว่างพี่แดนกับพี่บีมในครั้งนี้หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์อีกเรื่อยๆเออครั้งสุดท้ายไหม
คอนเสิร์ตเหรอครับ
พูดไปดัน
เราคิดว่าเป็นแบบนั้นครับ
ถ้าเกิดแฟนๆเรียกร้องก็อาจจะมีอีก
หรือว่า
มันไม่ได้อยู่ที่เราเลยครับ มันไม่ได้อยู่ที่ D2B เลยครับ มันอยู่ที่ แฟนเพลง แล้วก็ก็อยู่ที่ทาง อาร์ เอส ด้วยแหละเป็นหลักครับ เราก็คือเราสองคนเราคิดว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายของเรา ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เต็มที่อะครับอืม
เล่นเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย มันดูเศร้านะ
เฮ้ยมันเฮีย
โอเค <laughs> มันเป็นวันสุดท้ายครับ
พอจะแย้มได้ไหมครับพี่ว่าพี่บิ๊กจะมาในยังไงบ้าง
รูปแบบไหน อืม
ผมผมว่าหลายคนก็คงจะมาจากคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วก็คงรู้แล้วว่าว่าเรามีการใช้โฮโลแกรมในการในการนำบิ๊กกลับมานะครับผมครั้งนี้ก็คงจะเป็นอะไรประมาณนี้แหละเป็นโฮโลแกรมเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าจะกลับมาในในลักษณะแบบไหนในเพลงไหนเอ่อในโชว์แบบไหน อันนี้คืออยากจะให้ไปเซอร์ไพรส์กันในคอนเสิร์ตนะครับ
จะมีโอกาสแบบได้สัมผัส ถึงความพี่บิ๊กไหมเหมือนครั้งที่แล้วที่มีคลิปออกมา ไม่หอนอะไรอย่างเงี้ย
มีไหม
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้เราไม่ทราบ ครับ
เราเราจะลองคุยกับเขาดูฮะ <laughs> คือจริงๆคราวที่แล้วเราก็ มันก็ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นเทคนิคหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนคิดดีกว่า
ครับ
ผมว่าคราวนี้ถึงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนั้น ไม่มีไมค์หอน
อะไร
ไม่มีภาพเลือนๆไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเชื่อว่าเขาก็ยังอยู่
มีภาพเรือนด้วยเหรอ
พี่ก็พูดไป <laughs> คือไง แต่ว่า ผมเชื่อว่าเขาก็ยังอยู่อยู่นะ
มีเซนส์อะไรไหมคะ ช่วงระหว่างซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ไม่ไม่มีนะไม่เจอไม่เจอบิ๊กบิ๊กไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ่า
เมื่อไหร่ยังไงคะ
ได้จัดไป
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ สี่ เมษายนนะครับ ก็เต็มที่ใครที่ไปดูคราวที่แล้ว ใครที่ดูคราวที่แล้วมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าครั้งนี้เราจะเล่นซ้ำนะครับ เราก็เราเปลี่ยนสคริปต์ใหม่นะครับ
บ้าง
บ้างเยอะเยอะเปลี่ยนสคริปต์ใหม่เยอะนะครับ
เยอะ
ก็เพื่อความสุขของทุกๆคนนะครับ อย่างที่พิมบอกไปนะครับ ใกล้เอ่อเทศเอ่อเดือนแห่งความสนุกสนานของเราในคอนเสิร์ตครั้งนี้สนุกสนานเต็มที่นะครับ
อือฮึ
เรื่องบัตรนะคะเห็นว่าบัตรหมดเร็วด้วย
ก็อันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณแฟนแฟนแฟน D ทู B มาก ๆ เลยนะครับสำหรับกำลังใจนะครับที่ยังแสดงความคิดถึงถึง D ทู B อยู่นะครับ ก็นี่แหละครับสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ คือซ้อมเต็มที่คิดทุกอย่างแบบให้ละเอียดที่สุดก็เพื่อตอบแทนเอ่อความความความรู้สึกความคิดถึงของทุกๆคนนะครับ อืม
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับ
เสิร์ฟแป๊บนะคะ